สวัสดีค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ความหมายของเขาในเรื่องของความรักนั่นก็หมายความว่าเขายังไม่ต้องการที่จะลงเอยกับใครในตอนนี้นะ ย้ำว่าในตอนนี้นะคะ คือถ้าสมมติว่าในเรื่องของความรักเราถามว่านี่ค่ะเขาคนนี้ค่ะเขาต้องการเป็นแฟนกับเราหรือยังคะเขาตกลงปรงใจเป็นแฟนกับเราหรือเปล่าคะบอกนะคะว่ายังไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเขามีความคิดว่าชีวิตที่เป็นโสดเนี่ยสนุกที่สุดแล้วล่ะค่ะ เขายังไม่พร้อมที่จะให้ใครมาลงหลักปักฐานกับเขาณตอนนี้นะคะ แต่ในเรื่องของอนาคตนั้นก็คือค่อยว่ากันไปค่ะ แล้วคนคนนี้นะคะเขาจะมีความคิดเสมอว่าชีวิตน่ะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอค่ะ แล้วเขามักจะมองโลกนะคะในแง่ของการสนุก การตื่นเต้น การชอบการประจนภัยค่ะ ดังนั้นถ้าคุณจะคิดว่าคุณต้องการให้เขาผูกมัดอยู่ยึดติดกับคุณตอนนี้เป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เอาละค่ะนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของความรักเล็กๆของหนุ่มน้อยไพ่ใบนี้ค่ะ